เราจะมากลับมาชมการแข่งขัน กีฬาเทคบอลชิงแชมป์โลกประเภทคู่ชายแมตช์ที่ 2 ของทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ทีมชาติแมตช์ที่ 2 จะพบกับทีมชาติแคนาดานะครับ สำหรับทีมชาติไทยก็สรศักดิ์ เทาศิรินะครับกับจีรติ จันเลียงนะครับ สำหรับคู่นี้ก็อย่างที่บอกนะครับศักดิ์ศรี หรือว่า ก็น่าจะอยู่ที่ทีมชาติไทยนะครับ เมื่อปีที่แล้วเราเป็นแชมป์โลกคู่ชายสำหรับคู่นี้นะครับสรศักดิ์ เทาศิริจับคู่กับจีรติ จันเลียงครับวันนี้เรามาเจอในแมตช์ที่ 2 พบกับทีมชาติแคนาดา โอ้โหเสิร์ฟ คะแนนตอนนี้อยู่ที่ 0-0 ครับเป็นการแข่งขันในเซตที่ 1 อยู่นะครับที่กำลังชมอยู่นี้ โอ้เป็น double fault นะสำหรับแคนาดา เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0 โอ้ถ้าจะสนุกต้องดูในรอบลึกๆนะครับประเภทคู่ชายก็มีหลายชาติที่ค่อนข้างที่จะ มีการประกอบทีมประเภทคู่ค่อนข้างที่จะดีนะโดยเฉพาะ ทีมชาติเซอร์เบีย ฮังการีนะครับโอ้ ยังเป็นเกมเสิร์ฟของทีมชาติแคนาดาเปิดซ้ายขวาแล้วชงด้วยซ้าย จีรติจะเลียงปาดเบาๆนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 2-0โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับเปิดขวาชงโอ้โหแต่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเหยียบเส้นเสิร์ฟนะครับเป็น foot fault นะครับ เสิร์ฟลูกที่ 2 ด้วยลูกหัว จีรติจันเลียงลูกนี้ โอ้เตะ ถูกเน็ตแล้วไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของทีมแคนาดาตามมาอยู่ที่ 1-2แคนาดายังเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะครับ เปิดขวาชงด้วยซ้ายลูกนี้ยืนปาดเบาๆเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 3-1 ครบ 4 คะแนนกลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟครับ เมื่อกี้สรศักดิ์ เทาศิริเป็นฝ่ายรับเสร็จจะต้องมีเขาผู้ที่รับจะได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ใครที่เสิร์ฟครบ 4 คะแนนแล้วจะต้องถูกเปลี่ยน ต้องไปยืนด้านข้างนะครับให้เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมมา รับแทนนะครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น4-1ครับตอนนี้สรศักดิ์ เทาศิริ โอเสิร์ฟลูกนี้ไม่ลงโต๊ะครับ ลูกที่2อ๋อผู้ตัดสินบอกว่าเป็น eight ball นะครับ เสียสิทธิ์ครั้งที่1นะครับต้องเสิร์ฟในครั้งที่2ใช้ลูกหัวนะครับโอ้เป็น double fault นะครับสำหรับสรศักดิ์ เทาศิริเป็นแต้มของแคนาดาตามมาที่2-4การแข่งขันก็จะทำการแข่งขันจนถึงวันที่7เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับ กีฬาเทคบอลชิงแชมป์โลกในครั้งนี้นะครับจัดการแข่งขันที่เมืองกูเซเยส ประเทศโรมาเนียนะครับ โอ้โหลูกนี้ มี ดีเหมือนกันนะครับสำหรับแคนาดาแต้มทำแต้มตามมาอยู่ที่3-4เป็นการแข่งขันในเซตที่1นะที่กำลังชมอยู่นี้ เป็นแมตช์ที่2ในวันนี้ของทีมชาติไทยนะครับเมื่อช่วงเช้าก็ชนะ ทีมชาติตูนิเซียมา2-0 เซตนะครับ แมตช์ที่2ที่กำลังเล่นอยู่นี้เราแข่งกับทีมชาติแคนาดานะครับสรศักดิ์ เทาศิริเสิร์ฟด้วยลูกหัวแคนาดาลูกนี้ลากไปฝั่งขวาของโต๊ะแล้วก็ โอ้โหปาดลงนะแต่ว่าเท้าไปสัมผัสโต๊ะนะครับ การเล่นกีฬาเทคบอลนะครับ ช่วงกำลังตีโต้เกิดมีการสัมผัสโต๊ะก็ถือว่าเสียนะครับ ผู้ตัดสินก็จะขานคำว่า table touch นะครับ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีตุ้มเปิดซ้ายชงขวาโอ้สรศักดิ์ เทาศิริลูกนี้ กระโดดฟาดด้วยขาซ้ายนะครับโอ้ ลูกถูกลงเต็มโต๊ะข้ามป้าย A บอร์ดครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น6-3โอ้เกมเสิร์ฟของลูกแรกของแคนาดาไม่ดีนะครับลูกที่2แก้ไขด้วยลูกหัว เปิดซ้ายชงขวาสรศักดิ์ลูกนี้ปาดซ้ายเบาๆไปแคนาดายังรับขึ้นมาได้ดูว่าเท้าขวา โอ้ปาดลูกนี้ ไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มของแคนาดาตามมาอยู่ที่4-6โอ้ปาดหนาไปนิดหนึ่งครับลูกไม่ลงโต๊ะ แคนาดาตามมาอยู่ที่4-6โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ดีสรศักดิ์ เทาศิริลูกนี้ต้องเตะแรง แคนาดายังแก้ไขกลับมาได้พยายามจะแก้ไขให้ลงโต๊ะโอ้โหแต่เป็นลูกเอ็ดบอลนะครับลูกนี้ โอ้แก้ไขด้วยลูกอก บอลถูก ขอบโต๊ะนะครับถือว่าเป็นเอ็ดบอล ต้องเสิร์ฟไปโล ไปเสิร์ฟครั้งที่2แคนาดา เปิดซ้ายชงขวา โอ้ต้อง เล่นลูกหนักนะครับสำหรับทีมชาติไทยถ้าเล่นลูกเบาเข้าออกคู่ต่อสู้นี่เขาสามารถแก้ไขกลับมาได้นะทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น7-4ยังเป็นเกมเสิร์ฟ แต้มสุดท้ายของชุดนี้แคนาดา4-7โอ้เสิร์ฟดีเปิดขวาชงได้เข่าขวาสรศักดิ์ เทาศิริลูกนี้ขึ้นฟาดไม่มีปัญหานะเป็นแต้มของทีมชาติไทย ขึ้นนำเป็น8-4กลับมาที่ทีมชาติไทยจะได้เสิร์ฟนะครับ จีรติจะเลียงเมื่อกี้เป็น ฝ่ายรับลูกเสิร์ฟของแคนาดาจะต้อง เป็นฝ่ายเสิร์ฟกลับแล้วครับตอนนี้คะแนนทีมชาติไทยนำอยู่ที่8-4โอ้เสิร์ฟมาจี้เท้าซ้ายสวยนะครับสำหรับ จีรติจันเลียงหรือว่าตุ้มกระนวลนะครับเป็นนักกีฬาจาก อำเภอกุแก้ว จังหวัดอุดรธานีนะครับแต่ว่า มาเรียนหนังสืออยู่ที่กระนวลขอนแก่นนะครับก็ฉายาก็เลยต้อง ชื่อว่าตุ้มกระนวลนะครับ โอ้เสิร์ฟ2ครั้งได้2แต้ม ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะครับจี้มาที่มุมซ้ายของโต๊ะเท้าซ้ายของคู่ต่อสู้10-4โอ้ยังจี้มาที่เท้าซ้ายโอ้เขาแก้ไขกลับมา ลูกนี้แก้ไขด้วยลูกอกไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น11-4เสิร์ฟ ลูกนี้ ไม่ผ่านเน็ตนะครับ เสิร์ฟด้วยศีรษะด้วยลูกที่2โอ้แคนาดาลูกนี้ชง เองกินเองแล้วชงลูกอกแล้วก็ ตบด้วยข้างเท้าด้านในเท้าขวานะครับเป็นแต้มของแคนาดาตามมาอยู่ที่5-11กลับมาที่แคนาดา โอ้เสิร์ฟโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับแต่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูก edge ball นะครับก็คือถูกขอบโต๊ะแล้วเปลี่ยนทิศทาง จะได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับเสียสิทธิ์การเสิร์ฟในครั้งที่1จะเป็นการเสิร์ฟครั้งที่2ด้วยหัวเปิดขวาชงซ้าย ลูกนี้ปาดเบาๆเป็นแต้มให้กับทีมชาติไทยชนะไปก่อนในเซตที่1 12-5เป็นการแข่งขันในแมตช์ที่2ในวันนี้ประเภทคู่ชาย เทคบอลชิงแชมป์โลก 2025 ที่เมืองกูเซเยส ประเทศฮังการีนะครับตอนนี้ โอ้สำหรับอากาศที่ โรมาเนียช่วงเช้านี้โอ้2 องศานะครับ ช่วงพักระหว่างเซต1นาทีนะครับ กำลังจะเริ่มในเซตที่2นะครับ ทีมชาติไทย พบกับทีมชาติแคนาดา สำหรับพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันรอบ 16 ทีมประเภทเดี่ยวชายนะครับสำหรับพรุ่งนี้ ก็ฝาก แฟนๆ ติดตามชมและเชียร์นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยนะครับซึ่ง ทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ เดี่ยวชาย อาร์ตท่าเรือเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายไปแล้วนะครับ เดี่ยวหญิง จุฑาทิพย์กันทธงหรือว่าหยกลำพูนนะครับก็ เข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายในวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ แคนาดาพยายามแก้ไขกลับมาแต่ว่าไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำไป2-0 เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับในเซตที่1เราชนะไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าไม่อยากให้เหนื่อยเราต้องเป็นที่1ในสายให้ได้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเป็นที่1ในสายจะไปพบในกลุ่มผู้ที่เป็นที่2ในสายนะครับสำหรับทีมเต็งๆก็น่าจะ เข้ารอบเป็นที่1ในสายหลายๆทีมนะครับโดยเฉพาะเซอร์เบียฮังการีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้ลูกนี้สรศักดิ์ เทาศิริเสิร์ฟโอ้เป็นแต้มขึ้นนำไป4-0โอ้ถือว่าเกมเสิร์ฟของทีมชาติไทยชุดแรกได้แต้ม 4-0 ตอนนี้เราดูว่าเราจะล็อกได้ โอ้โหลูกแรก แคนาดาเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้แต้มตามอยู่ที่1-4โอ้โหลูกนี้ ก็ยังเสิร์ฟได้ดีนะครับจีรติ จันทร์เลียงเปิดไม่ขึ้นนะครับ เป็นแต้มของแคนาดาตามมาอยู่ที่2-4โอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเอ็ดบอลนะครับ ต้องเสิร์ฟใหม่ในครั้งที่1นะก็ยังใช้เท้าได้อยู่นะครับสำหรับการเล่น กีฬาเทคบอลถ้าเสิร์ฟลูกแรกเอ็ดบอลลูกที่2ยังสามารถเสิร์ฟด้วยเท้าได้อยู่นะครับสรศักดิ์ เทาศิริลูกนี้โอ้โหเตะ โอ้โหข้ามป้าย A บอร์ดไปไกลเลยนะครับเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 5-2ยังเป็นเกมเสิร์ฟ แต้มสุดท้ายชุดนี้ของแคนาดาโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ ไม่ผ่านเน็ตนะครับลูกที่2แก้ไขด้วยลูกศีรษะ หรือลูกหัวนะครับ โอ้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นเอ็ดบอลนะครับเพราะว่า ถูกขอบโต๊ะนะครับแต่ว่าถ้าถูกขอบโต๊ะเป็นเอ็ดบอลแล้วถูกเท้าของนักกีฬาก็ถือว่าเป็นการเสิร์ฟดีนะครับเพราะฉะนั้นเอ็ดบอลในครั้งที่2ต้องได้เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่2โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้จีรติจันเลียงเปิดไม่ขึ้น เป็นแต้มของแคนาดาตามมาอยู่ที่3-5โอ้เกมเสิร์ฟ ของ แคนาดาชุดเมื่อกี้โอ้ทำได้3แต้มนะครับ จีรติเอาคืนมั่งนะครับลูกนี้เสิร์ฟไปจี้เท้าซ้ายของนักกีฬา เทคบอลแคนาดาทีมชาติไทยคือนำเป็น6-3โอ้ เสิร์ฟครั้งที่1ของแต้มนี้ ถูกเน็ตนะครับ ต้องเสิร์ฟครั้งที่2ด้วยลูกหัว แคนาดาลูกนี้พยายามจะหลอก แต่สรศักดิ์ไม่หลงนะครับ ยังตีโต้กลับมาด้วยลูกหัวสำหรับแคนาดาสรศักดิ์ เทาศิริลูกนี้โอ้ย ลูกล้นไปนิดนึงนะครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการเล่นลูกล้ำแดนนะครับภาษาของ ผู้ตัดสินก็เป็น illegal attack นะครับ เป็นแต้มของแคนาดาตามมาอยู่ที่4-6ยังเป็นเกมเสิร์ฟของ จีรติจันเลียงครับหรือว่าตุ้มกระนวล โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีแต่ว่าเขาพยายามจะแก้ไขลงโอ้ยังแก้ไขลงโต๊ะอยู่นะครับเป็นโอกาสของสรศักดิ์ เทาศิริยืนปาดเบาๆโอ้โหแต่ว่าลูกสองรับไม่ดีนะครับปิ้นออกนอกสนามเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น7-4เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะที่กำลังชมอยู่นี้นะครับเซตที่1ทีมชาติไทยชนะไปก่อนเป็นการแข่งขันในแมตช์ที่2ในวันนี้ของทีมชาติไทยนะครับ ลูกแรกตุ้มกระนวลเสิร์ฟออกนะครับไม่ลงโต๊ะนะครับ เสิร์ฟใหม่ด้วยลูกหัวในลูกที่2แคนาดา โอ้โหลูกนี้ปาดไม่ลงโต๊ะนะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น8-4ครบ4คะแนนจะกลับไปอยู่ที่แคนาดาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับสรศักดิ์ เทาศิริ โอ้โหชงให้ตุ้มกระนวลลูกนี้ถูก ขอบโต๊ะนะครับ เป็นลูกเอ็ดบอลนะครับผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกเอ็ดบอลดังนั้น ถ้าเกิดการเล่นเอ็ดบอลต้องมีการเสิร์ฟครั้งที่1เสมอไปนะครับ โอ้โหลูก เสิร์ฟครั้งที่1ของแคนาดาไม่ดีนะครับไม่ลงโต๊ะต้องเสิร์ฟเลยลูกที่2เสิร์ฟด้วยลูกหัวจี้มาเท้าขวาชงซ้ายโอ้โหยืนเตะลูกนี้ ไม่มีปัญหาสำหรับ จีรติจันเลียงเตะแล้วหายแล้วเป็นแต้มขึ้นนำเป็น9-4เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะที่กำลังชมอยู่นี้ เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มอยู่นะครับหรือว่ารอบแรกนะครับ แคนาดาเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ ไม่ลงโต๊ะ ลูกเสิร์ฟถ้าถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะก็ถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล โอ้โหลูกนี้ลักษณะเป็น double fault นะครับ เสิร์ฟด้วยศีรษะแล้วถูกเน็ตแล้วลงโต๊ะถือว่าเสิร์ฟเสียนะครับเป็น double fault ทีมชาติไทยขึ้นนำไป10-4โอ้ชงด้วยลูกอกลูกนี้สรศักดิ์โอ้โหตุ้มปาดออก ซ้าย ของนักกีฬา แคนาดารับไม่ได้นะครับ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำ11-4การเสิร์ฟแต้มสุดท้ายของชุดนี้ของแคนาดาโอ้โหเสิร์ฟไม่ดีนะลูกแรกลูกที่2ต้องแก้ไขด้วยลูกหัว จี้มาที่เท้า ขวา ทางซ้ายสรศักดิ์ เทาศิริโอ้โหลูกนี้จีรติจะเลียงกระโดดฟาดนะครับโอ้โหลูกนี้แม่นโต๊ะมากลูกข้ามป้าย สรุปผลการแข่งขันในเซตนี้ทีมชาติไทยชนะไป 12-4 สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป 2-0 เซต สำหรับแมตช์นี้ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามชมและเชียร์นักกีฬาเทคบอลทีมชาติไทยถ้ามีโอกาสได้ลงในแมตช์ต่อไปเราจะทำการบันทึกให้ต่อไปนะครับวันนี้สวัสดี